สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเพจคณิตศาสตร์ by chayaz นะคะ วันนี้เราจะมาทำวิชาสามัญเหมือนเดิมนะ เป็นหัวข้อเรื่องของ exponential นะคะ และ logarithm part 2นะคะ ส่วนในครั้งถัดไปเนี่ย ก็จะเปลี่ยนหัวข้อเวียนกันไปเรื่อยๆ จนไปถึงสนามสอบ PAT นะคะ อ่ะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามาต่อที่ข้อ 11 กันเลยนะคะ วันนี้จะมีข้อ 11 ถึงข้อ 20 นะคะ2ไม่ใช่2 4 10 ข้อนะคะ จากที่เมื่อวานเนี่ยคลิปที่แล้วบอกไว้ว่าเราจะมาต่อกันที่ข้อ 10 แต่ว่าจริงๆอ่ะคือเนื่องจากว่าเมื่อวานข้อมันซ้ำไปข้อหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมารันต่อเลยนะคะที่ 11 ถึง 20 นะ ข้อ 11 นะคะจะบอกว่าผลบวกของคำตอบทั้งหมดของสมการก้อนนี้ทั้งก้อนเลยนะคะ สมการตัวนี้ทั้งหมด เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เป็นวิชาสามัญปี 57 นะคะ วิธีการก็คือสิ่งที่เราจะต้องปรับนะคะ ถ้าน้องสังเกตตรงนี้นะ น้องจะเห็นว่าตัวนี้มันเป็น log x ฐาน 2 แต่ว่าอีกอันหนึ่งนะคะ มันเป็น log 2 ฐาน x ซึ่งมันสลับกันเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ลอกโจทย์มาก่อนหนึ่งรอบนะคะ ก็จะได้เป็น log x ฐาน 2 บวก log 2บวก 6 log 2 ฐาน x ลบ 5 เท่ากับ 0 นะคะ พี่ต้องการจะเปลี่ยนให้มันเหมือนกันเนาะจาก log x ฐาน 2 กับ log 2 ฐาน x กลับมาสลับกัน อยากให้ตัวฐานน่ะไอตัวห้อยเนี่ยเป็นตัวเลขมากกว่า เพราะฉะนั้น พี่ก็จะสลับนะคะ ให้มันเป็น log x ฐาน 2 เหมือนกัน แต่ในกรณีที่น้องจะสลับนะคะ จากตัวแรกที่มันเป็นจำนวนเต็มปกติเนี่ย ถ้าน้องเกิดการสลับที่ฐานกับตัวห้อยขึ้นมาเนี่ย แปลว่าน้องจะต้องเอามันมาเป็นตัวส่วนนะคะ มันจะเป็น log 6 ส่วนไม่ใช่ log 6 เป็นบวก 6 ส่วนด้วย log x ฐาน 2 แบบนี้ คือจากด้านบนเนี่ยที่เป็น log 2 ฐาน x ถ้าน้องสลับปุ๊บเป็น x ฐาน 2 มันจะกลายเป็นตัวส่วนทันทีจากตอนแรกที่มันเป็นตัวเศษ นะคะ เนี่ยสมการของเราก็จะหน้าตาแบบนี้ ตอนนี้สิ่งที่เรามีเหมือนกันก็คือเราจะมี log x ฐาน 2 log x ฐาน 2 ตรงนี้เหมือนกัน แต่ถ้าเราจะคำนวณโดยใช้สูตรตัวแปรหน้าตาแบบนี้คือมันจะมองยากเนาะ เราก็เลยจะกำหนดตัวแปรใหม่นะคะ เพื่อให้คิดเลขได้ง่ายขึ้น เราก็จะกำหนด log x นะคะ ฐาน 2 ให้เป็น a ก็จะได้ว่า a บวก 6 ส่วน a ลบ 5 เท่ากับ 0 นะคะ แล้วเราก็จะคูณ a ไป ทุกก้อนเลยทั้งสมการนะคะ จะได้เป็น a กำลัง 2 บวก 6 ลบ 5a เท่ากับ 0 นะคะ อ่ะก็จะได้เป็นเรียงดีกรีใหม่เนาะ ก็จะได้เป็น a กำลัง 2 ลบ 5a บวก 6 เท่ากับ 0 แล้วเราก็แยกตัวประกอบนะคะ ได้ a ลบ 3 กับ a ลบ 2 เท่ากับ 0 a เราก็จะมี 2 ตัวนะ คือ 3 กับ 2 นะคะ แต่เนื่องจากว่าตัวแปรของเราจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ใช้ a ถูกไหม a ของเรามันมาจากนี่ log x ฐาน 2 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามากลับมาแทนค่าใหม่ ก็จะได้เป็น log x ฐาน 2 มีค่าเป็น 3 นะคะ และอีกอันนึงก็คือ log x ฐาน2มีค่าเป็น2เพราะฉะนั้น x อันนี้เกิดจาก2ยกกำลัง3 x อันนี้เกิดจาก2กำลัง2อันนี้มีค่าเป็น8อันนี้มีค่าเป็น4ดังนั้นนะคะผลรวมของคำตอบนะคะ8บวก4มีค่าเท่ากับ12 12คือช้อยข้อคอควายนะคะนี่คอควายได้เลย ข้อ12นะคะบอกว่าจำนวนจริง x ที่สอดคล้องกับสมการก้อนเนี้ยทั้งก้อนนะคะมีค่าเท่าไหร่เราก็ลอกโจทย์มาก่อนเหมือนเดิมเนาะก็จะได้เป็น log x ฐาน4นะคะเท่ากับ log 3ฐาน9บวกกับ log 9ฐาน3นี่ เสร็จแล้วลองดูวิธีทำต่อซิว่ามันน่าจะปรับตรงไหนได้หรือเปล่านะคะ จริงๆตรงนี้มันสามารถปรับได้นะเราทำให้มันเป็นตัวเลข ฐาน9ใช่ปะเราก็แปลงให้มันเป็น3กำลัง2อีกอันนึง9ตรงนี้ก็คือ3กำลัง2ฐาน3ซึ่งเขาบอกว่าถ้าตัวฐานนะมีเลขชี้กำลังให้ทำเป็นเศษส่วนนะคะก็จะเป็น1ส่วน2 log 3ฐาน3อีกอันนึงถ้ามีเลขชี้กำลังเนาะเราก็เอาเลขชี้กำลังมาวางไว้ข้างหน้านะเป็นบวก log 2 log 3ฐาน3 log 3ฐาน3เหมือนกันเป็น1 log 3ฐาน3เป็น1ดังนั้นนะคะตรงนี้ลอกไล่ลงมาเลย ก็จะได้ว่า log x ฐาน4เนี่ยเท่ากับ1ส่วน2บวก2 1ส่วน2บวก2คือเท่าไหร่ ก็จะมีค่าเป็น5ส่วน2ดังนั้นนะคะ x ของเราก็จะเป็น4ยกกำลัง5ส่วน2 4ยกกำลัง5ส่วน2เกิดจากอะไรก็เกิดจากรากที่2ของ4กำลัง5รากที่2ของ4กำลัง5ก็เกิดจาก4เกิดจากอะไร4เกิดจาก2กำลัง2แล้วก็ยกกำลัง5เพราะฉะนั้นมันคือรากที่2ของ2กำลัง10ถอดออกมาได้2กำลัง5คำตอบคือ32อันนี้ไม่ต้องมีตัวแปรไม่ต้องมีอะไรก็ได้เนาะแค่เราจัดรูปแล้วก็หาค่าธรรมดาเฉยๆนะคะ ต่อมานะคะข้อ13นะคะเขาบอกว่าให้เราหาผลบวกของคำตอบทั้งหมดของสมการซึ่งสมการที่ให้มานะคะก็คือสมการตัวนี้ คือฝั่งนี้มันเป็นเลขยกกำลังแต่ว่ามีล็อกอยู่ด้วยแต่ว่าฝั่งนี้มันเป็นตัวเลขธรรมดาใช่ปะวิธีการนะคะเราจะทำการ take log ฐาน2เข้าไปเพื่อจะกำจัดตรงนี้ทิ้งนะสมมติพี่ เพิ่ม log ฐาน2ไปนะคะจาก x ยกกำลัง log x ฐาน2บวก1เท่ากับ64นะคะพี่ take log เข้าไป take log เข้าไปก็คือเนี่ยใส่ log ฐาน2เนี่ยนำหน้าเข้าไปเลยอันนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะจากบรรทัดนี้นะคะเราจะมาจัดรูปใหม่เพราะมันเป็นเลขยกกำลังใช่ไหมเราก็จะตบมันมาไว้ด้านหน้านะคะก็จะได้อยู่ในรูปของ log x ฐาน2บวก1นะคะคูณอยู่กับ log x ฐาน2อีกฝั่งหนึ่งนะคะ64เกิดจาก2กำลัง6ฐาน2เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถดึงมันมาไว้ข้างหน้าได้แล้วมันก็จะเหลือ6 log 2ฐาน2ซึ่ง log 2ฐาน2มีค่าเป็น1เพราะฉะนั้นอันนี้พี่ขอละไว้เลยนะก็จะมีค่าเป็น6นะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่ง เนื่องจากว่าตรงเนี้ย มันอยู่ในรูป log เนาะมันก็จะมองยากไปใช่ป่ะเพราะฉะนั้นพี่ขอแนะนำนะคะเดี๋ยวพี่เขียนก่อน มันจะเป็น log x ฐาน2บวก1คูณอยู่กับ log x ฐาน2เท่ากับ6พี่ก็จะกำหนดตัวแปรใหม่เหมือนเดิมนะคะกำหนดให้ a แล้วกันมีค่าเท่ากับ log x ฐาน2คือทำยังไงก็ได้ให้มันลบรูปลดรูปเรารู้สึกว่าง่ายที่สุดอะตัวแปรแบบไม่ต้องลบนะคะก็จะได้เป็น a บวก1คูณ a เท่ากับ6ได้ a กำลัง2บวก a ลบ6ก็จะได้เป็น a บวก3กับ a ลบ2 a แล้วก็จะมี2ค่าคือลบ3กับ2คราวนี้ a เราอ่ะมันไม่ได้มีอยู่ในตัวแปรนี้ตัวแปรในสมการเราไม่มี a เรามีแต่ log ถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนแรกเราแทน a เป็นอะไรเราแทน a เป็น log x ฐาน2น้องก็แทนค่าคืนเข้าไปนะคะเป็น log x ฐาน2เท่ากับลบ3กับอีกอันนึงก็คือ log x ฐาน2เท่ากับ2 x ก็จะได้2ยกกำลังลบ3 x อันนี้ก็จะได้2กำลัง2 2กำลังลบ3คือลบ1ส่วน8อันนี้มีค่าเป็น4เพราะฉะนั้นจับรวมกันซะ ก็จะได้ว่าเป็นผลรวมเท่ากับลบ1ส่วน8บวก4 4ก็คือ32ส่วน8ก็จะมีค่าเป็น31ส่วน8ใช่ปะ31ส่วน8เดี๋ยวนะ อ๋อตรงนี้ขอผิดนิดนึงนะคะตรงนี้ต้องไม่ใช่ลบ1ส่วน8เนาะมันต้องเป็น1ส่วน8เฉยๆพอยกกำลังติดลบแล้วก็ทำให้มันเป็นบวกขออภัยด้วยนะคะ อันนี้จะต้องเป็นเศษ1ส่วน8บวก32ส่วน8ได้33ส่วน8เพราะฉะนั้นอันเนี้ยตรงกับช้อยข้อกอไก่นะคะ ลืมเมื่อกี้เพลินไปหน่อยนะ
ข้อ 14 นะคะจะบอกว่าผลบวกของคำตอบทั้งหมดส่วนใหญ่ในชุดนี้นะคะ part นี้ส่วนใหญ่จะเป็นผลบวกของคำตอบทั้งนั้นเลยเนาะก็คือเราจะต้องหาค่าของตัวแปรให้ได้นะคะ แล้วก็เอาค่าของตัวแปรทั้งหมดเนี่ยมารวมกันนะคะแล้วก็หาว่ามันมีค่าเท่าไหร่ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะคะ ให้ตัวนี้มา อันนี้เป็นน้องๆชั้นม.5 ม.6 สามารถดูได้นะคะ เพราะว่าม.5 บางคนก็กำลังเรียนเรื่อง exponential กับ log อยู่ บางคนอาจจะไปตรีโกณไปแล้วไม่เป็นไรก็ถือว่าย้อนกลับมาทบทวนก็ได้นะคะ ส่วนน้องม.6 ก็เตรียมตัวไว้นะ เพราะว่านี้นะคะเป็นวิชาสามัญที่เคยใช้สอบจริงๆนะคะ อันนี้เป็นของปี 59 ตามที่พี่ใส่สีแดงไว้ให้เลยนะคะ log อะไรมีค่าเป็น 1 อย่างแรกเราจะต้องรู้คุณสมบัติ log ก่อน ถ้า log 1อ่ะมีค่าเป็น 0 ใช่ปะเมื่อกี้พี่พูดผิด เมื่อกี้ต้องบอกว่า log อะไรมีค่าเป็น 0 ไม่ใช่ 1 นะคะ ซึ่งถ้า log 1อ่ะมันจะมีค่าเป็น 0 ดังนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนของน้องนะคะไอ้ absolute เนี่ยค่าสมบูรณ์ก้อนเนี้ยจะมีค่าเป็น 1 โดยปริยายก็คือใช้คุณสมบัติเข้ามาช่วย ก็จะได้เป็นค่าสมบูรณ์ของ x ลบ2กำลัง x ลบ5เนี่ยต้องมีค่าเป็น 1 แล้วเราก็ต้องมาหาอีกว่าอ่ะแล้วตรงเนี้ย อะไรยกกำลัง อะไรแล้วมีค่าเป็น 1 ซึ่งไอ้ก้อนเนี้ยทั้งก้อนก็ต้องมีค่าเป็นอะไร มีค่าเป็น อาจจะเป็นอะไรก็ได้นะตรงเนี้ยอ่ะพี่ขอแยกกรณีก่อน x ลบ5ของเราอ่ะจะได้ว่า x ลบ5ของเราอ่ะอาจจะเป็น0ก็ได้ ถ้า x เป็น5ใช่ปะถ้า x ได้5 5ลบ5ได้0กำลัง0ก็ได้1หรือ อาจจะเป็นวิธีอื่นก็ได้หรืออาจจะมีในกรณีที่สมมติอันนี้นะให้ x ลบ5เป็น0กับอีกวิธีนึงก็คือให้ x ลบ2อ่ะ เป็นค่าสมบูรณ์ของ1กับลบ1เพราะค่าสมบูรณ์ของ1ยกกำลังอะไรก็มีค่าเป็น1ค่าสมบูรณ์ของลบ1ยกกำลังอะไรก็มีค่าเป็น1อยู่ดีดังนั้นนะคะเราจะได้ว่าถ้าตรงนี้ x เป็น5ดูนะ3กำลัง0มีค่าเป็น1ถามว่าถูกไหมถูกนะคะอ่ะกรณีที่1เราให้เป็น5ลบ2ยกกำลัง5ลบ5ได้3กำลัง0ก็มีค่าเป็น1ก็ถูกเพราะว่าเนี่ยเรากำหนดให้มันเป็น1ไปละต่อมากรณีที่2เราบอกว่าเราให้ข้างในเนี่ยเป็นค่าสมบูรณ์ของ1ดังนั้น x เป็นอะไรได้บ้างถ้าให้มันเป็น1 x ก็จะเป็น3ถูกไหม3ลบ2แล้วก็ยกกำลัง3ลบ5ค่าสมบูรณ์ของ3ลบ2ก็คือ1 1ยกกำลังอะไรก็แล้วแต่ก็มีค่าเป็น1อันนี้ก็ถูก ต่อมานะคะยังไม่จบอันนี้แสดงว่าเราได้ x เป็น3ต่อมากรณีที่3นะคะเราบอกว่าให้ข้างในเนี่ยให้ค่าตัวสมบูรณ์เนี่ยมีค่าเป็นลบ1ดังนั้น x ของเราตรงนี้จะต้องเป็น1อ่ะลบไปเลยก็เป็นลบ1ยกกำลังลบ4แต่ว่าค่าสมบูรณ์มันเป็น1 1ยกกำลังอะไรก็แล้วแต่ก็มีค่าเป็น1ดังนั้น x ของเราอันนี้จะมีค่าเป็น1เขาก็เลยบอกว่า x มีค่าเป็น5เป็น3เป็น1อันนี้ใช้ได้หมดเลยผลบวกของมันมีค่าเท่าไหร่คำตอบก็คือ9ตอบข้อจอจานทำไมถึงเป็น9ก็5บวก3บวก1นะคะได้9นอกจากเราจะคิดตรงเลขชี้กำลังอ่ะเราอย่าลืมมานึกถึงตรงฐานด้วยนะเพราะว่าถ้ามันมีค่าเป็น1ใช่ปะถ้าฐานนะเป็นค่าสมบูรณ์1กับลบ1อ่ะใช้ได้หมดเลยนะคะแต่ว่าถ้ามันเป็นตัวเลขธรรมดาเราต้องใช้แค่1นะคะแต่ถ้าเราจะใช้ลบ1เลขยกกำลังก็ต้องเป็นเลขคู่นะคะ ต่อมานะคะข้อ15จะบอกว่าผลบวกของคำตอบถามหาผลบวกอีกแล้วนะคะเหมือนเดิมเลยถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมาดูคุณสมบัติของล็อกกันแล้วแหละอันนี้ขอลอกโจทย์มาก่อน1รอบนะคะล็อก 100x ทั้งหมดกำลัง2บวกล็อก x ฐาน100นะคะเวลาเรียกให้ถูกนะบางคนอาจจะอ่านตรงนี้เป็นล็อก100ฐาน x ก็มีล็อก 100x ก็มีจริงๆมันต้องอ่านล็อก x แล้วค่อยอ่านตัวห้อยเป็นฐานนะคะอันนี้เนื่องจากว่าตรงนี้ค่ะเราสามารถ กระจายหรือจัดรูปใหม่ได้นะคะเพราะว่าหลังล็อกคูณกันมันเกิดจาก อะไรมันเกิดจากบวกกันนะคะเป็นล็อก100บวกล็อก x นะคะฐานเดียวกันเราก็เลยจับมันมาคูณกันอันนี้เราก็กระจายออก ก็จะได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ทำอะไรต่อได้ ตรงนี้นะคะ100ตรงเนี้ยพี่จะขอปรับนะคะเป็น10ยกกำลังสอง เพื่ออะไรเพื่อให้มันเหมือนกันกับตัวอื่นเวลาทำจะได้ทำง่ายขึ้นเนาะ log 10กำลังสองแล้วข้างในก็เป็น log x กำลังสองเหมือนเดิม x ฐาน100ก็เหมือนกันเราก็เปลี่ยนนะคะเป็น x ฐาน10กำลังสองบวก2คราวนี้เนื่องจากว่า log ที่ไม่เขียนฐานนะคะตรงนี้มันก็คือ log ฐานอะไรทั้งนั้นเลย log ฐาน10ถูกไหมดังนั้นนะคะตรงนี้เลขชี้กำลัง เราจะตบมันมาไว้ข้างหน้านะคะเรา log 10ฐาน10ตรงนี้ก็จะเหลือแค่นี้ก็หายไปเพราะฉะนั้นก้อนเนี้ยทั้งก้อนนะคะทั้งก้อนตรงนี้จะมีค่าเป็น2พอ log 10ฐาน10มีค่าเป็น1แล้วก็บวก log ตัวนี้เข้าไปยกกำลัง2ต่อมาอันนี้นะคะเลขชี้กำลังของตัวฐานเนี่ยของตัวห้อยเนี่ยเราจะทำไปเป็นตัวส่วนของข้างหน้าเพราะฉะนั้น2ส่วนด้วย2ก็มีค่าเป็น1ก็หายไปก็จะเหลือแค่ log x ฐาน10ซึ่ง log x ฐาน10เราเขียนแค่ log x ก็ได้คือละไว้ในฐานที่เข้าใจเพราะ log ฐาน10เขาจะไม่เขียนนะคะ แล้วทำยังไงต่อเราก็สมมุติเลย ถ้าน้องสังเกตนะคะเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันคล้ายๆกันปะเนี่ยก้อนเนี้ยเดี๋ยวพี่ไฮไลท์ก่อน2บวก log x กับ log x บวก2เหมือนกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่จะกำหนดให้มันเป็นตัวแปร a มันก็จะได้อยู่ในรูปของ a กำลัง2บวก a ใช่ปะจะได้ว่า a กำลัง2บวก a เท่ากับ0แล้วก็ดึงตัวร่วมมาแล้วก็จะมี2คำตอบคือ a เป็น0กับ a เป็นลบ1แต่ a ของเราจริงๆมันคือ2บวก log x ถูกไหมอันนึงให้เป็น0กับอีกอันนึง2บวก log x อีกอันนึงให้เป็นลบ1แสดงว่า log x ของเราจะต้องมีค่าเป็นลบ2กับอีกอันนึง log x ของเราจะต้องมีค่าเป็นลบ3ดังนั้น x ที่เป็นลบ2นะคะ log x ที่เป็นลบ2ก็คือ10ยกกำลังลบ2อีกอันนึงก็คือ10ยกกำลังลบ3เพราะฉะนั้น10กำลังลบ2ก็คือเศษ1ส่วน100 10ยกกำลังลบ3ก็คือเศษ1ส่วน 1,000 จับรวมกันนะคะทำส่วนให้เท่ากันสุดท้ายนะถ้าเอามาบวกกันนะคะจะได้11ส่วน 1,000 เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบช้อยข้อกอไก่นะคะ นี่ ต่อมานะคะข้อ16บอกว่าจำนวนจริง x ที่สอดคล้องกับสมการ สมการก้อนนี้นะคะเท่ากับเท่าไหร่มองผ่านๆเนี่ยเราต้องมองให้ออกแล้วว่าเฮ้ยข้อนี้น่าจะต้องปรับฐานให้เป็น5ถูกไหมเราก็แยกกันมาเลยขอทวนสูตรเลขยกกำลังนิดนึงนะเขาบอกว่า a กำลัง m คูณ a กำลัง n เนี่ยเกิดอาจจะได้เป็น a กำลัง m บวก n ถ้า a กำลัง m หาร a กำลัง n จะได้เป็น a กำลัง m ลบ n ถ้า a กำลัง m ซ้อนกำลัง n จะได้เป็น a กำลัง mn ถ้า a กำลังติดลบอะไรก็แล้วแต่อยากให้เลขชี้กำลังเป็นบวกก็ใส่เป็นเศษส่วนยกเว้นตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์เพราะถ้าส่วนเป็นศูนย์มันจะไม่นิยามอันนี้คือทบทวนนะดังนั้นนะคะยกกำลังตรงนี้เราเห็นแล้วว่าโอเคมันบวกกันอยู่ใช่ปะ เราก็แยกเลยนะคะ อันนี้ขอลอกโจทย์ก่อนเป็น 5 ยกกำลัง x บวก 1 บวก 5 กำลัง x บวก 5 กำลัง x ลบ 1 เท่ากับ 155 รูท 5 พี่ก็แยกนะคะ เป็น 5 กำลัง x คูณ 5 กำลัง 1 บวก 5 กำลัง x บวกกับ 5 กำลัง x คูณ 5 กำลังลบ 1 ซึ่งถ้าตรงนี้น้องแยกออกมานะคะ น้องจะเห็นได้ชัดเจนขึ้นว่าทุกวงเล็บนะคะ ทุกตัวทุกพจน์เนี่ยมันจะมี 5 กำลัง x อยู่ อันนี้คือหมายถึงฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับนะ น้องก็ดึง 5 กำลัง x ออกนะคะ วงเล็บแรกก็เหลือ 5 กำลัง 1 อันเนี้ยดึงออกไม่ใช่เหลือ0นะคะ การดึงตัวร่วมก็คือเครื่องหมายหาร เพราะฉะนั้นมี 5 กำลัง x ดึง 5 กำลัง x ออกก็จะเหลือแค่ 1 แล้วก็อีกอันนึงเหลือ 5 กำลังลบ 1นะคะ ก็ได้ 155 รูท 5 คราวนี้สิ่งที่น้องต้องทำก็คือในวงเล็บเนี่ย 5 กำลัง 1 ได้ 5 แล้วก็ 5 กำลังลบ 1 ได้1ส่วน5นะคะ ได้ 155 รูท 5 เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะจับบวกกันนะคะ จะได้เป็น 31ส่วน5 ถ้าเราอยากย้ายนะคะ 31ส่วน5มันคูณอยู่ใช่ปะคูณอยู่กับตัวเนี้ย ถ้ามันหารอยู่เราก็ย้าย 5 ขึ้นไปคูณ 31 คูณอยู่เราก็ย้ายลงมาหาร อันนี้ก็จะตัดได้นะคะ ก็จะได้ว่า 5 กำลัง x อะเท่ากับ 25 รูท 5 25 เกิดจาก 5 กำลัง 2 รูท 5 เกิดจาก 5 กำลัง 1ส่วน 2 ดังนั้น x ของเรานะคะ จะมีค่าเป็น 5ส่วน 2 หรือ 2.5 ก็คือตอบช้อยข้ององู เป็นการเทียบสัมประสิทธิ์เลขชี้กำลังในกรณีที่ฐานเท่ากันนะคะ ข้อ 17 นะคะก็ถามว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จริงๆมันมีสูตรล็อกอันนึงนะคะ ที่เขาบอกว่า log m ฐาน n น่ะ มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน log n ฐาน m ถูกไหมหรืออาจจะเขียนเป็น log m ส่วน log n แบบนี้ก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะอยู่ในกรณีนี้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย n เปรียบเสมือน 100 แล้ว m เป็นเลข 2 ดังนั้นนะคะ จะได้ว่า log 2 ฐาน 100 บวก log 5 ฐาน 100 ดังนั้นบวกกันกฎของ log บวกกันนะคะ เขาบอกว่าถ้า log m ฐาน a บวก log n ฐาน a นะคะ จะได้เป็น log mn ฐาน a ก็คือฐานเดียวกัน log บวกกันนะคะ ให้นำเลขหลัง log มาคูณกัน ดังนั้นอันเนี้ยฐานเดียวกันใช่ไหมฐาน100เป็น log เหมือนกันนะคะ เราก็จับ2กับ5มาคูณกัน ได้เป็น log 10 ฐาน 100 100 คือ 10 ยกกำลัง 2 ข้างบนตรงนี้คือ 10 ยกกำลัง 1 ถ้าดีกรี ของตัวหลังล็อกเนี่ยเราจะเอาไปเป็นตัวเศษ แต่ถ้าดีกรีของตัวห้อยนะคะ เราจะเอาไปเป็นตัวส่วน มันก็จะได้เป็น1ส่วน2 ล็อก 10 ฐาน 10 ซึ่ง 10 ฐาน 10 มีค่าเป็น 1 เพราะฉะนั้น1ส่วน2คูณ1มีค่าเป็นเศษ1ส่วน2อันนี้ก็ตอบช้อยข้อจอจานได้เลยนะคะ อันนี้ตอบจอจาน อ่ะเหลืออีกนิดหน่อย ต่อมานะคะเขาบอกว่า 18 อีกแล้วย้อนกลับมาแบบเดิมเลยก็คือผลบวกของคำตอบนะคะ อันนี้ถามหาผลบวกของคำตอบ เราก็ต้องแก้สมการก่อนเนาะอย่างแรกนะคะ สิ่งที่น้องต้องดูเลยก็คือนี่วรรคเนี้ย ทั้งหมดเนี่ย พี่ขอนำโจทย์ตรงนี้นะคะ มาเขียนใหม่นะ ก็จะได้เป็น ล็อกฐาน2ของตัวนี้เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนเป็นวงเล็บเป็นก้ามปูแล้วกัน เป็นล็อกตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเท่ากับ3หมายความว่าไงหมายความว่าก้อนเนี้ยทั้งก้อนของน้องนะคะก้อนเนี้ยทั้งก้อนนะคะจะต้องมีค่าเท่ากับ2กำลัง3เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าถ้าพี่เปลี่ยนตรงนี้เป็น2กำลัง3แล้วฐาน2ใช่ปะเลขชี้กำลังตบไปไว้ข้างหน้าก็จะได้เป็น3 log 2ฐาน2 log 2ฐาน2ได้1ก็จะมีค่าเป็น3ซึ่งเหมือนกันกับตรงนี้เลยดังนั้นนะคะพี่ก็จะกำหนดว่า อาจจะได้ว่า ล็อกของ 7x ลบ10ฐาน2คูณล็อกของ16ฐาน x มีค่าเท่ากับ2กำลัง3ก็คือ8ถูกไหมอันนี้ก็จะเป็น8นะคะ อ่ะคราวนี้ทำยังไงต่อ ตรงเนี้ยฐานก็ไม่เหมือนกันอันนึงฐานเป็นตัวเลขอันนึงฐานเป็นตัวแปรแต่ถามว่าเราสามารถสลับที่ได้ไหมเราสลับได้เพราะว่า16เนี่ยถ้าเราสลับ x กับ16 16มันก็เกิดจากเลขฐาน2เหมือนกันถูกไหมอ่ะลองวิเคราะห์ดูสิคะว่าข้อนี้เราจะต้องจัดรูปยังไง อ่ะพี่ขอใช้วิธีนี้แล้วกันนะคะก็คือมันจะมีสูตรหนึ่งเมื่อกี้ที่พี่ได้เขียนข้อก่อนหน้านี้ไปที่เขาบอกว่าถ้า log m ฐาน n นะคะเขาจะทำเป็นเศษส่วนได้เป็น log m ส่วน log n ดังนั้นอันนี้นะคะพี่จะขอจัดรูปใหม่นะกลายเป็น log ของ 7x ลบ10เนี่ยส่วนด้วย log 2คูณกับ log 16นะคะส่วนด้วย log x เท่ากับ8อ่ะเสร็จแล้วทำยังไงต่อ น้องลองดูนะน้องสามารถไขว้อีกแบบหนึ่งได้นะคะสามารถทำใหม่ได้อย่างอันเนี้ยตอนแรกเราเปลี่ยนเป็นตัวนี้ใช่ไหม 7x ลบ10 log 2มาจากตัวนี้ไอ้ก้อนนี้ก็เปลี่ยนกระจายมาเป็นแบบนี้นะคะ อันเนี้ยเราสามารถสลับตัวส่วนกันได้นะคือเอาตัวแปรไว้กับตัวแปรเอาตัวเลขไว้กับตัวเลขนะคะก็จะได้เป็น log 7x อันนี้พี่ขอ copy เลยแล้วกันเนาะ ขออนุญาต copy นะคะไม่เขียนใหม่นะ นี่ แล้วพี่ก็จะสลับตัวนี้ เอาตัวแปรไว้กับตัวแปรเอาตัวเลขไปไว้กับตัวเลขตัวเลขคืออะไรก็นี่ไง16กับ2ไว้ด้วยกันถามว่าสลับได้แบบนี้เลยเหรอได้สลับได้นะคะเพราะว่าถ้าน้องจับคูณกันมาสุดท้ายมันก็มีค่าเป็นตัวเดิมอยู่ดีให้พี่เพียงแค่จัดรูปใหม่เฉยๆนะคะดังนั้นไม่เห็นโซนนี้ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงเดี๋ยวไม่พอ
ปึ๊บ ดังนั้นอันนี้นะคะ จับไปเขียนเป็นรูปเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น log ของ 7x ลบ10ฐาน x คูณกับ log ของ 16 ฐาน 2 เท่ากับ 8แล้วเราก็หาค่ามันมาเรื่อยๆ ซึ่ง 16 เกิดจากอะไร เกิดจาก 2 กำลัง 4 เพราะฉะนั้นตรงนี้เลขชี้กำลังเป็น 4 แล้วก็ตบมันไปไว้ข้างหน้า log 2ฐาน 2 ก็หายไป ก็จะได้เป็น log 7x ลบ10ฐาน x เนี่ยคูณ 4 เท่ากับ 8 แสดงว่าอะไร แสดงว่าก้อนเนี้ยทั้งก้อนมีค่าเป็น 2 เพราะ 4 2 เป็น 8 ถูกไหม4จากคูณ 2 เป็น 8 ดังนั้นนะคะ ก็จะได้เป็น log 7x ลบ10ฐาน x มีค่าเท่ากับ 2พอถึงตรงนี้ปุ๊บทำยังไงต่อ ก็จะได้ว่า 7x ลบ10มีค่าเท่ากับ x กำลัง2นะคะ ดังนั้นเราก็จะแก้สมการก็ย้ายทุกอย่างไปไว้ฝั่งนู้นให้หมด เราก็ต้องแยกตัวประกอบถูกไหมซึ่งอันนี้มันมาจากอะไร มันมาจาก x ลบ5คูณ x ลบ2 x ของน้องก็จะมีค่าเป็น 2 กับ 5 ดังนั้นนะคะ ผลบวก จริงๆ ก่อนที่น้องจะหาผลบวกอ่ะ น้องจะต้องนำ x ตรงนี้ไปแทนค่าในนี้ก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นจริงหรือเปล่า เพราะถ้าหลังล็อกเป็นลบ มันจะใช้ตัวนั้นไม่ได้นะคะ แต่ปรากฏว่าสมมติเอาไปแทนเสร็จปุ๊บนะคะ อันนี้พี่ละไว้นะ น้องต้องเอาไปแทนก่อนนะคะ ซึ่งมันใช้ได้ทั้งหมด ดังนั้นนะคะ x เราก็จะมี2ค่าก็คือ 2 กับ 5 เราก็จะตอบ 7 ได้เลยนะคะ ก็คือเอาคำตอบทั้งหมดอะมาบวกกัน ต่อมานะคะ ข้อ 19 เขาบอกว่าจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการก้อนเนี้ยนะคะ มีค่าอยู่ในช่วงไหนบ้าง คือเขาไม่ได้ถามว่า x เป็นเท่าไหร่นะ แต่ถามว่าอยู่ในช่วงไหนบ้าง แสดงว่ามันอาจจะเป็นได้หลายตัวถูกไหม ถ้าเราสังเกตนะคะ จะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยฐานเรามี2ตัวคือฐาน2กับ3 แล้วอันนี้เราเป็นเลข6 เราสามารถจัดรูปใหม่ได้นะคะ 6 ตรงนี้เราก็จัดรูปใหม่ได้เลย เป็น เดี๋ยวนะ2คูณ3นะคะ ยกกำลัง 2x ลบ3แล้วก็ข้างนอกยกกำลัง2เพราะฉะนั้นถ้ายกกำลังตรงนี้นะคะ เราจะใช้สูตร a คูณ b ทั้งหมดกำลัง n นะคะ ได้เป็น a กำลัง n คูณ b กำลัง n สิ่งที่จะสื่อก็คือถ้าเลขยกกำลังอยู่ข้างนอกนะคะ เลขชี้กำลังอยู่ข้างนอก เราสามารถเอาเข้ามาแจกได้ แต่ว่าจริงๆแล้วอะเราสามารถเอาเนี่ยมาซ้อนกันก่อนก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็น2คูณ3ยกกำลัง 4x ลบ6ก็จะได้เป็น2กำลัง x คูณ3กำลัง x เท่ากับ2กำลัง 4x ลบ6คูณ3กำลัง 4x ลบ6ดังนั้นนะคะ เราจะเห็นไหมชัดเจนเลยนะว่าตรง2กำลัง x นะคะ ต้องเท่ากับ2กำลัง 4x ลบ6และยังไม่พอตรง3กำลัง x แป๊บนึงนะเปลี่ยนสีก่อน ตรง3กำลัง x นะคะ จะต้องได้3กำลัง 4x ลบ6ซึ่งไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนอ่ะฐาน2 x กับ 4x ลบ6ก็ต้องเท่ากัน ฐาน3 x กับ 4x ลบ6ก็ต้องเท่ากัน ดังนั้นนะคะ เราก็จับแก้สมการเลย จะได้ว่า x เท่ากับ 4x ลบ6แล้วเราก็แก้สมการเนาะสุดท้ายนะคะ x ของเรามีค่าเป็น2ถูกปะเช็คดูก็ได้ถ้า x เราเป็น2 2 4เป็น8 8ลบ6ได้2 2 4เป็น8 8ลบ6ได้2 2อยู่ในช่วงไหนช่วงนี้เป็นลบไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่บางคนบอกว่าแต่ตรงนี้มี2นะเพราะมันเป็นวงเล็บค่ะวงเล็บแปลว่าช่วงเปิดช่วงเปิดแปลว่าใช้เลขตัวนั้นไม่ได้อันนี้อยู่อันนี้ก็ไม่อยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องตอบช้อยข้อ งองูนะคะ จะวงกลมทีไรมันเป็นสี่เหลี่ยมทุกทีเลย <laughs> ข้อ20นะคะเขาบอกว่าค่าของก้อนนี้ทั้งก้อนมีค่าเท่าไหร่อันนี้พี่เอามาลอกโจทย์ใหม่นะจะได้เป็นล็อก40ฐาน2นะคะลบล็อก25ฐาน4ฐานเนี่ยตอนนี้มันใกล้เคียงกันแล้วเพียงแต่ว่าอันนึงฐาน2อันนึงฐาน4เราสามารถปรับให้เป็นฐาน2ได้เพราะฉะนั้นก้อนแรกที่จะยังไม่ปรับนะคะแต่ว่าตรงล็อก25ฐาน4อ่ะที่จะเปลี่ยนเป็น2กำลัง2ซึ่งพอมันเป็นกำลัง2ปุ๊บนะคะมันจะมีทฤษฎีบทหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเลขชี้กำลังอ่ะตัวฐานอ่ะมันมีเลขชี้กำลังใช่ไหมเราจะปรับไปเป็นตัวเศษของล็อกก้อนนั้นนะคะก็จะได้เป็นล็อก40ฐาน2ลบ1ส่วน2ล็อก25ฐาน2คือตรงเนี้ย มันเป็นของตัวฐานเราจะเอาไปเป็นตัวส่วนเนาะทำเป็นเศษส่วนของไอ้ก้อนเนี้ยก้อนหลังนะคะดังนั้น หมายความว่าไงเนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยปกติที่เราหาค่ากันมาเนี่ยสัมประสิทธิ์ตรงเนี้ย มันจะไม่มีอยู่ข้างหน้าล็อกใช่ปะน้องก็จะต้องเด้งกลับไปเป็นเลขชี้กำลังของ25ดังนั้นนะคะตรงเนี้ยก็จะได้เป็นล็อก40ฐาน2ลบล็อก25ยกกำลังเศษ1ส่วน2ฐาน2คราวนี้พอฐานเหมือนกันเนี่ยตอนเนี้ยตัวห้อยของน้องเหมือนกันละ ลบกันเราสามารถเอาเลขหลังล็อกมาทำอะไรกันได้มาหารกันถูกไหมเป็น40หารด้วย25เศษ1ส่วน2ยก25ยกกำลังเศษ1ส่วน2คือเท่าไหร่ก็คือ5ดังนั้นตรงเนี้ยมันจะได้เป็นล็อก8ฐาน2ซึ่ง8ก็คือ2กำลัง3มีเลขชี้กำลังอีกแล้วตบมันไปไว้ข้างหน้าได้เป็น3ล็อก2ฐาน2ล็อก2ฐาน2ได้1เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ3นะคะอันนี้ก็ตอบช้อยข้ององูได้เลยอันนี้คือแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ แต่ว่ามันก็ได้คำตอบนะคะต้องใช้ทฤษฎีหลายอันเพราะฉะนั้นถ้าทฤษฎีเราไม่แม่นเรื่องล็อกเนี่ยจะเป็นปัญหาเยอะที่สุดถ้านับว่าเป็นม.5 เรื่องที่ยากที่สุดก็จะเป็นล็อกกับล็อกตรีโกณเวกเตอร์คือแบบรวมบรรดาเรื่องยากเข้ามาผสมกันเลยถ้าเป็นม.4 ก็จะเป็นเรขาคณิตวิเคราะห์ถ้าเป็นม.6 ที่น้องจะไม่ค่อยชอบกันเลยคือสถิติแต่มันไม่ได้ยากแค่สูตรมันเยอะนะคะก็ฝึกไปทีละเรื่องไม่เข้าใจก็ย้อนกลับมาดูซ้ำๆไม่จำเป็นต้องดูของพี่คนเดียวก็ได้นะดูของคุณครูคนอื่นก็ได้ติวเตอร์ท่านอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ